โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูเป็นตัว Accessory ของ Apple นะครับ พวกสายต่ออะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้เป็น Thunderbolt 3 USB-C นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ในช็อปน่าจะขายอยู่หลักพันนะครับ แต่อันนี้ขายให้ 800 บาททุกตัวนะครับ ของมีจำกัดนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับต่อจอนอกเลยครับ แล้วก็น่าจะชาร์จแบตได้อยู่นะครับสำหรับที่เป็น USB-C นะครับ เนี่ยมันจะเป็นพอร์ตอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่า Thunderbolt 3 นะครับ MacBook ใหม่ๆจะมีพอร์ตรุ่นนี้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Thunderbolt 3 USB-C นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Thunderbolt to Internet Adapter เหมือนที่ต่อสายแลนครับ ให้ดูคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับสำหรับต่อสายแลนเข้ากับ MacBook อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้จะดีมาก ตัวนี้ก็หลักพันเหมือนกันนะครับ ขายให้ชิ้นละ 800 เหมือนกัน ของมีจำกัดนะครับ มีบางอย่างก็ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันครับ ยังอยู่ยังไม่ได้แกะนะครับ ของใหม่ เป็นของแท้นะครับ ไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับ ตัวนี้เป็น USB-C to VGA เป็นพอร์ตVGA แล้วก็ USB แล้วก็ USB-C นะครับ ตัวนี้สำหรับต่อจอนอกหรือต่อโปรเจคเตอร์ที่เป็นหัวเก่าๆแบบนี้ครับ ใช้ present งานได้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นของแกะแล้วใช้งานแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ขายในราคาประหยัดนะครับ 800 บาททุกชิ้นนะครับ ก็คือเอาไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็น USB Super Drive นะครับสำหรับ write แผ่นหรืออ่านแผ่นสำหรับ MacBook รุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีตัวนี้แล้วครับ ก็คือใครที่ยังใช้ write งานหรือแบบดูหนังฟังเพลงผ่านซีดีคือตัวนี้ดีมากครับ ของใหม่ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันครับ อันนี้เป็นของแท้ครับ ตัวนี้น่าจะ 2,000 3,000 กว่าบาทนะในช็อปนะหน้าเว็บ Apple มีขายอยู่ อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยครับ ตอนนี้ของจะเหลืออยู่ละชิ้น 2 ชิ้นนะครับ ก็คือท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่เพจนิยมมือสองนะครับ คุ้มนะครับ พวกนี้ถ้าไปซื้อในช็อปหน้าเว็บอย่างต่ำๆก็พันขึ้นนะครับ อันนี้ให้ชิ้นละ 800 ได้ราคาประหยัดได้ของแท้เหมือนกันนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆ มันจะมีอยู่ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ อย่างละชิ้น 2 ชิ้น ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ